สงฆ์ในการมาในงานศพในค่ำคืนวันนี้ นะครับของคุณเกษมนะครับ การมาในงานศพจะได้ฟังธรรมเทศนา แบบพื้นเมืองเหนือแบบบรรยายบางคืนก็แบบบรรยายบางคืนก็แบบพื้นเมืองเหนือ เป็นการอนุรักษ์รักษาไว้ ซึ่งประเพณีเป็นวัฒนธรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของพุทธศาสนาเฮาท่านทั้งหลายซึ่งเป็น ชาวพุทธได้ทำติดต่อกันมานะครับเป็นเวลา หลายศตวรรษตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะครับ จนถึง เฮาท่านทั้งหลายได้สืบต่อกันมานะครับ ตั้งอกตั้งใจ ตามบางครูบาอาจารย์ระบำอาจจะเหมือนกันดัดแปลงนะครับ บางคนก็เก่งในการเตะแบบพื้นเมืองเหนือบางองค์บางรูปก็เตะแบบบรรยายอันนี้ก็เป็นธรรมะหลายนะครับหลายอย่างหลายสิ่ง ซึ่งเขาท่านทั้งหลายก็จะได้รับอานิสงส์ในการมาในงานศพนะครับ ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังนะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับพระมา จาโลกาดิมปาติสหัมปาติกานันจาลีอันติวรังอายาจนะสันติดาสันดามปราชกาชาติกาเนเสนุธัมมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกโรมา
เจริญสุขสวัสดีญาติโยมผู้มีเกียรติวัดตาผาน้อยและวัดศรีบุญเรืองทุกๆท่านตลอดจนครูบาอาจารย์ทุกๆคนนั้น ที่ได้มาร่วมงานสวดอภิธรรมศพของนายเกษมปัญญาศรีผู้ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกไปนาม คืนนี้ก็เป็นคืนที่3และในคืนนี้ก็ได้หมายมีเจ้าเก้าเจ้าสถาน ลูกเต้าหลานเหลนภรรยาบุตรและญาติพี่น้องทุกๆคนได้มาเป็นเกียรติเป็นเจ้าภาพในงานศพของนายเกษมปัญญาศรีผู้ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกไปนามซึ่งในค่ำคืนนี้ก็เป็นการเทศแบบธรรมพื้นเมืองเหนือ มหาวิบากเพื่อน้อมนำเอาบุญกุศล แห่งการเทศมหาวิบากในครั้งนี้เพื่อคือเจ้าเก้าเจ้าศรัทธาและญาติพี่น้องทั้งหลายที่ได้มารับฟังธรรมพื้นเมืองเหนือในครั้งนี้นำเป็น ไปประพฤติปฏิบัติ และอุเป็นบุญนำทางสว่างไสวคือผู้ตายคือนายเกษมปัญญาศรีไปสู่ภพภูมิที่ดีมีสวรรค์ปีนที่เปิ้งในสุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวังเมสุตังอากาสมยังภะคะวะติวะละตังวิหารติเจตวเนม อนาธิปินติกตาอาลเมอัตโกอัญญัญญังตลาวตาอาภิกันตายาที ละติยอาภิกันตวนาเขบลกะปังจิตวนังโอภาติตัวเจนะภะคะวังเตนุปตังกามิตัวภะคะวันตังภิกขเวเตตัวเอกมันตังอภาสี เอกมันตัง ทิตาโกเทวตาภะคะวันตังกถายะอัจจาปาติเอวเมสุตังอาทิกังนิตานาวัจนัง กำนี้ตนว่าเอวเมสุตังนี้เป็นกำนิตานาปัจจนังมหาอนันตเถรเจ้า มีอายุมีถือตาลปัดอนิสาด้วยกันนานังเดือธรรมาสอาสนะกล่าวแก่อรกันตาเจ้าทั้งหลายได้500พระองค์ มีมหากัสสปะเถรเจ้าเป็นประธานในเมื่อปฐมสังคายนาธรรม วัติในวันนั้นวัสันนิเทกัสสปะเทโลกเตภกัสสปะเถรเจ้า อิตังสุตังอันว่าสุตันนี้มาจากอันคาตนที่ว่ากันนันตาม หากได้สดับรับฟังเอาแต่ขอบแก้วอันปากแห่งพระพุทธเจ้าโดยตวาลวิถีจิตแห่งตนแต่ที่ ดังเราจักวิสัชนาธรรมเทศนาไปนานี้เติม นักปราชญ์ผู้มีปัญญาเปิ้นรู้ดังนี้เตยเอกังมักกาเอกานากาเลนะในกาลคาบหนึ่ง พระพุทธเจ้าแห่งเราได้ยังทรมานอยู่ในป่าสำราญในป่าเจตวันนาคาราม แห่งนายอนาถกาปิณฑิกามาคาเศรษฐีกันได้ที่จิม อันมีในที่จิมไกลเมืองสาวัตถีราชธานี เมื่อนั้นมีพระมานาผู้หนึ่งฉลาดโดยโวหารสัพพัญญูพระพุทธเจ้าอยู่ในฐานะที่ใด มันก็เข้าไปในที่นั้นกันว่าเข้าไปแล้วมันก็ไหว้คบนบยำบูชาพระพุทธเจ้าแล้วมันก็นั่งอยู่ที่พวน แห่งตนหันแล้วก็กล่าวถึงพระพุทธเจ้าว่าตังนี้ พันเตภะคะวาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าจุงหญิงชายทั้งหลายก็ดีเต้าพญาก็ดี เขาเกิดมาวันหน้าต่างๆกันมีชีวิตก็ต่างกันมีรูปสมนมคันวันหน้าก็ต่างกันโดยพละวิบากกันได้จาม ล่างพ้องเกิดมามีรูปถมนมคันวันนะอันเรางามล้วนทนทีล่างพ้องเกิดมามีรูปอันพังให้ตัวพระลาวิบากกันได้จาม ล่างพ้องเกิดมาได้เป็นเต้าพญาได้เสวยสัมปัตติเข้าของมากนักล่างพ้องเกิดมาทุกไร้เข็นใจหาก็ของบ่ได้พ่อพลาวิบากกันได้จาม ล่างพ้องเกิดมามีบุญสมปานอันมากนักลางพ้องเกิดมาหาบุญสมปานบ่ได้ด้วยพลาวิบากกันได้จ้าลางพ้องเกิดมาประกอบด้วยเขาของ สัมปติอันมากนักลางพ้องเกิดมาหาก่อของบ่ได้ด้วยพลาวิบากกันได้จ้าลางพ้องเกิดมามีเนื้อตนอันเล่างาม ล้วนท้วนที่ลางพ้องเกิดมามีเนื้อตนอันพังหายก็ด้วยพละวิบากกันได้จ้าลางพ้องเกิดมาได้เขาของและเสื่อม น้อยลางพ้องเกิดมาได้เขาของอันมากนักด้วยพละวิบากกันได้จ้าลางพ้องเกิดมามีเปียที่โลกามาเบียดเบียนบ่ขาด ลางพ้องเกิดมาหาเปียที่โลกาพละวิบากกันใดลางพ้องเกิดมามีอายุอันสั้นและเปียที่อันมากนามด้วยพละวิบากกันใดจากคาเตพระพุทธเจ้าลางพ้องเกิดมาตกไร้เข็นใจหาก็ของบ่ได้ ปล่อยมีอายุอันยืนด้วยพลาวิบากอันใดจาลางพ่องเกิดมาทุกเมื่อหนุ่มเมื่อเฒ่าเป็นทุกข์ ลางพ่องเกิดมาทุกเมื่อหนุ่มเมื่อเฒ่ามีทุกข์ด้วยพลาวิบากอันใดจาลางพ่องเกิดมาเป็นทุกข์ต่อเฒ่าเฒ่า ลางพ่องเกิดมาเป็นทุกข์ต่อเฒ่าเฒ่าด้วยพลาวิบากอันใดจาลางพ่องเกิดมาหาข้าศึกบ่ได้ ลางพ่องเกิดมาหาประกอบไปด้วยข้าศึกอันจักมากระทำไล่แก่ตนด้วยพลาวิบากอันใดจาม ลางพ่องเกิดมาเทียบประสาทตาลางพ่องเกิดมามีประสาทตาอันแจ้งใสบริสุทธิ์ด้วยพลาวิบากอันใดจาลางพ่องเกิดมา มีหูอันแจ้งใสบริสุทธิ์ลางพ่องเกิดมามีหูอันลึงด้วยพลาวิบากอันใดจาม ลางพ่องเกิดมามีเข้าของอันมากนักปล่อยบ่กินบ่ตานอันใดลางพ่องเกิดมามีเข้าของอันมากนัก ดูตั้งกินดูตั้งตานเติงใจตนด้วยพลาวิบากกันได้จาม คนตั้งหลายเกิดมามีปัญญาปัญญาอันมากนักลางพ่องเกิดมาหาปัญญาปัญญาบ่ได้ด้วยพลาวิบากกันได้จาม ลางพ่องเกิดมาเป็นตีฮักจำเริญใจแก่คนและเทวดาตั้งหลายดังพ่องเกิดมาเป็นตีจัง แก่คนและเทวดาตั้งหลายด้วยพลาวิบากกันได้จาลางพ่องเกิดมาเป็นตีสักการะปูจา แก่คนและเทวดาตั้งหลายลางพ่องเกิดมาหาลาภสักการบ่ได้ ด้วยพลาวิบากกันได้จาพระกวาข้าแต่สัพพะพุทธเจ้าอันพระมาวิบากฝูงนี้ขอพระพุทธเจ้าจงเทศนาแก่ผู้ข้าทั้งหลายแต่เติม ที่นั่นพระพุทธเจ้าได้ยินคำแห่งพระมหาธรรมเป็นปัตนาถึงตนดังอันพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า ดูลาตันพามปุกาถากตะกันนีบำเพ็ญยังบารมีนาน40 โมกอสงไขยไปแทนมหากัปจึงได้ตรัสถามขยาสัพพัญญูตัญญาณตักกัตเถยังความสลันสันเตหอันสงสัยแก่คน และเทวดาตั้งหลายและพราหมณ์ตั้งหลาย ดูลาตันพราหมณ์จงจักได้โสธาปัสสาผู้ดาฟังยังลดพระธรรมเทศนาแห่งกุตถาคตาม แล้วจำไว้ยังจาตาอันนี้คือเป็นคำสอนแห่งท่านทั้งหลายแต่เติม ที่นั้นพระพุทธเจ้าจึงเทศนาปริศนาปัญหาอันยังพระมาถามมาดังอันพระพุทธเจ้าจึงกล่าวเป็นคาถาดังนี้ โยอภิรูโปโจตโสติลาสัมปันโนอัตตโนตานังพัมมโนตัตตวตานังเตติดังนี้ตุลาทันพาม บุคคลาผู้ใดเกิดมีรูปโฉมนงคันวันนะอันเล่างามล้วนทวนทีบุคคลาผู้นั้นเกิดมาในภาวะจากเมื่อก่อนวันนั้นมันได้ประกอบไปด้วยศีลห้าม และศีลแปดได้คือตานตามอันเปิงใจตนเหตุดังนั้นบุคคลาผู้นั้นจึงเกิดมามีรูปอันงามเพื่ออันแลบุคคลาผู้ใดก็ดีมีรูปอันพังให้ดังอันบุคคลาผู้นั้นเกิดมาเป็นคนในภาวะจากเมื่อก่อนมันนั้นมันบ่ได้หือตานแก่ผู้มีศีลบริสุทธิ์เหตุดังอันบุคคลาผู้นั้นจึงเกิดมามีรูปอันพังให้เปลือกอันแลตุลาตันพามบุคคลาผู้ใด เกิดมาในตระกูลตาพญาและพราหมณ์ปุโรหิตอันประกอบไปด้วยเข้าของอันมากนัก บุคคลาผู้นั้นเกิดมาในภาวะจัดเมื่อก่อนมันได้คือตานอาสนะ ดังตั้งบ้านตั้งจองเครื่องอุปโภคบริโภคที่นั่งที่นอนเสือสัตว์ อาสนะคือเป็นตานเหตุดังอันบุคคลาผู้นั้น มันเกิดมาเต้าประกอบไปด้วยเขาของอันประเสริฐเพื่ออันแลบุคคลาผู้ใดเกิดมา ในตระกูลอันทุกข์ไร้เข็ญใจหาเขาของบ่ได้ บุคคลาผู้นั้นเกิดมาเป็นคนในกาละเมื่อก่อนวันนั้นมันบ่ได้หือตาน อันใดอันหนึ่งเป็นตานสักอันเหตุดังอันมันเกิดจึงเป็นคนทุกข์ไร้เข็ญใจเพื่ออันแล ตุลาทันพระบุคคลาผู้ใดเกิดมามีเข้าของสัมปติอันน้อยดังอันบุคคลาผู้นั้น มันเกิดมาเป็นคนในกาละเมื่อก่อนมันมีเข้าของอันมากนักแต่ใดคือตาและเตือน้อย เหตุดังนั้นบุคคลาผู้นั้นเกิดมามีเข้าของอันน้อยบุคคลาผู้ใดเกิดมามีเข้าของอันมากนักดังนั้น บุคคลาผู้นั้นเกิดมาในภาวะจัดเมื่อก่อนวันนั้นมันได้เข้าของมันมีเข้าของอันมากนักมันก็คือตานมากนักเหตุดังนั้น บุคคลาผู้นั้นจึงเกิดมามีเข้าของก็มากนักเดืออันเลมดูลาสันพามบุคคลาผู้ใดเกิดมามีเนื้อตนอันพังหาย บุคคลผู้นั้นเกิดมาเป็นคนในกาละเมื่อก่อน มันได้คือตานข้าวน้ำโภชนาอาหารอันเปิงใจตนบ่ดีบ่ลำเหตุดังอันบุคคลผู้นั้นจึงเกิดมาเมื่อเนื้อตนอันพังหายเปลือกอันเลมดูลาตันพามบุคคลผู้ใดเกิดมามีเข้าของสัมปติอันมากดำเมื่อไปโลดพออันชิบหายเสียดังอันบุคคลผู้นั้นเกิดมาในภาวะชาติเมื่อก่อนวันนั้นมันได้อิจฉาริษยาท่านได้กระทำเมื่อท่านได้วินาศทิพหายเสียของดังอันบุคคลผู้นั้นจึงเกิดมามีเข้าของพันวินาศทิพหายบุคคลผู้ใดเกิดมามีเปียธิโลกา บ่ได้มีอายุอันยืนดังอันบุคคลผู้นั้นเกิดมาเป็นคนในภาวะชาติก่อนมันบ่ได้ฆ่าสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่และได้คือตานเข้ายาคูและเข้าจังหันเป็นตานดังอันบุคคลผู้นั้นจึงเกิดมาหาเปียติโลกา บ่ได้เบือกอันแลตัวลาตันพามบุคคลผู้ใดเกิดมามีอายุอันยืนปล่อยหาเขาของบ่ได้ ทุกไร้เข็นใจอยู่ต่อเท่าเท่าบุคคลผู้นั้นมาเป็นคนในภาวะจากเมื่อก่อนวันนั้นมันบ่ได้ฆ่าสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่แต่ว่าได้รักษาศีลเมตตาภาวนาเหตุดังอันบุคคลผู้นั้นมันจึงมีอายุอันยืนหาเขาของบ่ได้ เต้าตุกไล่เข็นใจเพื่ออันแลบุคคลผู้ใดเกิดมามีเขาของงานมากดามป้อยมีอายุอันสั้นดังอันบุคคลผู้นั้นเกิดมาเป็นคนในกาลเมื่อก่อน วันนั้นมันได้คือตานก็มากนักแต่ว่ามันได้ขาสัตว์มาเลี้ยงชีวิตคนก็มากนักป้อยมีอายุอันสั้นเปลือกอันแลทุลาตันพามบุคคลผู้ใด มีสุขเมื่อหนุ่มเมื่อเฒ่าบ่กาได้กระทำบุญสักอันเหตุดังอันมันเกิดมาในภาวะชาติเมื่อก่อนมันได้กระทำบุญเมื่อหนุ่มเมื่อเฒ่าบ่ได้กระทำ เหตุดังอันบุคคลผู้นั้นจึงเกิดมาสุขเมื่อหนุ่มบุคคลผู้ใดเกิดมาทุกเมื่อหนุ่มสุขเมื่อเฒ่าดังอันบุคคลผู้นั้นเกิดมาเป็นคนในกาละเมื่อก่อนวันนั้นมันได้คือตานเมื่อเฒ่าเมื่อหนุ่มบ่ได้คือตานเหตุดังอันบุคคลผู้นั้นเกิดมาเมื่อสุขเมื่อเฒ่าเพื่ออันแลตุลาตันพาบุคคลผู้ใด เกิดมามีทุกข์ต่อเฒ่าเฒ่าดังอันบุคคลผู้นั้นเกิดมาเป็นคนในภาวะชาติเมื่อก่อนวันนั้นมันได้กระทำบุญต่อเฒ่าเฒ่าเหตุดังอันบุคคลผู้นั้นจึงเกิดมามีทุกข์ต่อเฒ่าเฒ่าเบือกอันแลบุคคลผู้ใด เกิดมาทุกต่อเท่าเท่าดังอันบุคคลาผู้นั้นเกิดมาในภาวะชาติเมื่อก่อนมันบ่ได้ฮือตานต่อเท่าเท่า และดูลาตันพาม บุคคลาผู้ใดเกิดมามีตาอันรุ่งเรืองใสงามดังอัน <coughs> บุคคลาผู้นั้นเกิดมาเป็นคนในกาลเมื่อก่อนมันได้หือตาและมีใจจุ่มเจียนยินดี ของตานแห่งตนเหตุดังอันบุคคลาผู้นั้นจึงเกิดมามีตานอันงามโลนบริสุทธิ์เบิกอันแลบุคคลาผู้ใดเกิดมามีตานมีตาอันผังหายลิมมีสายตาอันสั้นอันบอดบุคคลาผู้นั้นเกิดมาเป็นคนในภาวะชาติเมื่อก่อนวันนั้นมันบ่ได้มีตานมีใจอันเกียงเกียรติและขันยาจกและคนขอตามมาทำเป็นบ่อขันเหตุดังงานบุคคลาผู้นั้นเกิดมาจึงเป็นคนมีตาอันผักหายบ่ดีบ่งามแล ดูลาตันพามบุคคลาผู้ใดเกิดมามีเข้าของอันมากนัก และป้อยบ่มีใจไข่หือตาน ป้อยตานีขี้เหนียวขี้จี้ไว้กินจากตานก็เสียดายบุคคลาผู้นั้นเกิดมาเป็นคนมีใจ ในภาวะชาติเมื่อก่อนวันนั้น มันเป็นคือตานมันหือตานแล้วปล่อยบ่เจียภาลาอานิสงส์ของตานอันนั้นเหตุดังอันจึงเกิดมามีเข้าของอันมากนักปล่อยบ่มีใจหุ่มกินหุ่มตานดูลาตันพามบุคคลาผู้ใดเกิดมามีปัญญาอันเฉลียวฉลาดมันเกิดมาในภาวะชาติเมื่อก่อนวันนั้นมันได้เรียนธรรมอันใดรู้คนนั้นใด มันก็บอกกล่าวเพื่อแผ่คือต้านผู้อื่นได้รู้ได้เข้าใจ บุคคลาผู้นั้นจึงมีปัญญาบุคคลาผู้ใดเกิดมามีเป็นคนหาปัญญาบ่ได้ว่าไว้ตุมหาความเฉลียวฉลาดบ่ได้บุคคลาผู้นั้นเกิดมาเป็นคนในกาละเมื่อก่อนวันนั้นมันได้เรียนธรรมอันใดรู้คนอันใดผมบีบไว้บอกว่าบอกกล่าวสั่งสอนแก่ท่านผู้อื่นบุคคลาผู้นั้นจึงเกิดหาปัญญาบ่ได้ ดูแลท่านพามบุคคลาผู้ใดเกิดมาเป็นที่รักจำเริญแก่คนและเทวดาทั้งหลายเกิดมาเป็นคนในกาละเมื่อก่อนวันนั้นมันมีใจเอ็นดูน่ารักใคร่ผู้อื่นและจักกระทำ <coughs> และจักกระทำลายผู้อื่นโดยกายวาจาคือท่านได้ทำค่อยน้อยใจ ก็หาบ่ได้สักอันเหตุดังอันบุคคลาผู้นั้นจึงเกิดจึงเป็นที่รักแก่คนและเทวดาทั้งหลายเหมือนกันแลบุคคลาผู้ใดเกิดมาเป็นที่จังแก่คนและเท วดาตังหลาย บุคคลาผู้นั้นเกิดมาเมื่อก่อนวันนั้นมันเตียนย่อมตกเอากำหยาบจ้ากาแข่งแก่ตั้งหลายจากกาทำลายแก่ผู้อื่นหรือได้ทำค่อยน้อยใจ เหตุดังนั้นบุคคลาผู้นั้นเกิดมาจึงปิดที่จังแก่คนและเทวดาตั้งหลาย โบราณพระบุคคลาผู้ใดเกิดมามีตาอันแจ้งบริสุทธิ์บุคคลาผู้นั้นเกิดมาเมื่อก่อนวันนั้นมันทันพระพุทธเจ้า และเจ้าภิกขุสามเณรมาเอาเข้าปิณฑบาตมันมีใจเหลื่อมใสยินดีมากนักเหตุดังนั้นมันเกิดมาเป็นคนจึงมีตาอันใสบริสุทธิ์บุคคลาผู้นั้นเกิดมาในกาละเมื่อก่อนวันนั้นมันหันเจ้าภิกขุสามเณรและยาจกมาขอเข้าไปสู่บ้าน เมื่อว่าจักมาขอเอาเข้าปิณฑบาตและครัวตานดังนั้นมันก็บ่เล็งแล ตาลีทำเป็นบ่หันมันบ่ใส่บาตรก็แล่นหนีไปเหตุดังนั้นบุคคลาผู้นั้นมันเกิดมาเป็นคนจึงมีตาอันบอดโบราณพระบุคคลาผู้ใดเกิดมามีหูอันแจ้งใสดังอัน บุคคลาผู้นั้นเกิดมาเป็นคนในกาเมื่อก่อนวันนั้นมันได้ตั้งใจฟังธรรมเทศนาพระพุทธเจ้ามันบ่มีใจเซิงอารมณ์อันใดอันหนึ่งสักอันเหตุดังอันบุคคลาผู้นั้นจึงเกิดมามีหูอันแจ้งบริสุทธิ์ดูแลท่านพระบุคคลาผู้ใดเกิดมาเทียบปราสาทดังนั้นบุคคลาผู้นั้นเกิดมามันมีคนตั้งหลายเข้าไปฟังธรรมเทศนาพระพุทธเจ้ามันก็เข้าไปนั่งอยู่ที่หนึ่งเป็นป่าดูหนึ่งจังจักฟังธรรมแต่ทำเป็นบาหันมาฟัง มันบ่เต่าปากเจนจากล่าวหากรรมดับหยาบจ้าปาโล เต้าควรเก่าทำอยู่ใจใจเหตุดังอันบุคคลาผู้นั้นมันจึงเป็นคนหูลึงตาลึงตาลึงเปลือกอันแลบุคคลาผู้ใดเกิดมาประกอบไปด้วยการกระทำบาปสิ่งเดียวดังอันกันจุติตายไปบาปอันนั้นก็จักเอาไปสู่อบายตั้งสี่มีนรกเป็นต้น ได้เสวยทุกเวทนามากนักแลดูลาตันพาบุคคลาผู้ใด เต้าประกอบไปด้วยการทำบุญรักษาศีลฟังธรรมบอกขาดกันจุติตายไป บุญนั้นก็จักนำไปสู่คติในสวรรค์และเทวโลกได้เสวยสัมปติอันมากนักสัพพัญญูพระพุทธเจ้าแก่เปตนาปัญหาแก่ท่านพราหมณ์ ทั้งหลายพระพุทธบริษัททั้งสี่ก็มีใจอภิรมย์ชมชื่นยินดีซึ่งรสธรรมเทศนาพระพุทธเจ้า ก็ได้ถึงโสตาสกิกาลาอนาคาอรหัม เป็นต้นก็มีวันนั้นแล ส่วนท่านพราหมณ์ก็ยกยอขึ้นกำหม่อมไหวสัพพัญญูพระพุทธเจ้าว่าปันติภกวาข้าแต่พระพุทธเจ้า อันธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าได้สำแดงพิจารณาปัญหาแก่ผู้ข้าตั้งหลายก็ได้เข้าใจอยู่ประการ ส่วนท่านพราหมณ์ก็ไหวคมนบยำพระพุทธเจ้า แล้วก็หนีเข้าไปสู่ อบายแห่งตนก็มีวันนั้นแล เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็สำแดงธรรมเทศนาเมื่อนาแก่บริษัททั้งหลายก็กล่าวเป็นคาถา ตัสมาธิปันนาติโตโพโสภูเรนโตสุขมัตตเนคาเลยามปุญญานิปาละโลกัสสมิงปฏิกาสัตตาภูตานังดังนี้ภิกขเวตุลาภิกขุทั้งหลายเหตุดังอันผู้มี ปัญญาจักผาธนาเอาทุกสามประการแก่ตนดังนี้เปิงกระทำบุญบุญก็จักหาเป็นที่เปิงแก่คนและเทวดาทั้งหลาย เป็นเพียงแต่ดีดีเมื่อพระพุทธเจ้าเทศนาคาถาอันนี้แล้วส่วนอันว่าบรรณสัตว์ทั้งหลายก็ได้ถึงธรรมนิวิเศษมีพระเปตโสตาปฏิภาลสัมบุญสมภารแห่งตนนั้นใด กตาธิการมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแล สัทธาสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเมื่อสำแดงยังปัญหามาคาวิบากอันตั้นพามหักธรรมก็แล้วโดยประการมานีนิธิตังขียามมาคาวิบากก็บังคมสมเร็จสละเด็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้ว
สา